เมย์เคยบอกว่า งูตัวนั้นต้องคอยควบคุมและจับผิดเมย์มาตลอด ถ้ามีงูตัวนั้นอยู่แล้วทำให้เมย์เป็นทุกข์ ทำไมเมย์ไม่กำจัดมันซะ เมย์จะได้เป็นอิสระ
เมย์รับปากกับแม่ ว่าจะไม่ให้ใครทำร้ายเขา
แต่มันฆ่าคนนะเมย์
เขาทำเพื่อปกป้องเมย์
นี่เมย์เชื่อว่ามันรู้เรื่องเหมือนคนเหรอ เมย์ งูมันเป็นแค่สัตว์เดรัจฉานนะ
เขาเป็นมากกว่านั้น เขารู้ทุกเรื่อง เขาคอยปกป้องเมย์กับแม่ไม่อย่างนั้นเมย์ไม่อยู่รอดมาถึงทุกวันนี้หรอก
เมย์คิดไปเองทั้งนั้นน่ะ งูมันเป็นสัตว์มันจะรู้สึกนึกคิดเหมือนคนได้ยังไง
คุณหาว่าเมย์เพี้ยนใช่ไหม ปากคุณบอกว่าเชื่อเมย์ แต่ความจริงคุณไม่เคยเชื่อเมย์เลย คุณเขาเป็นเหมือนญาติผู้ใหญ่ เขาคอยคุ้มครองทุกคนในบ้านหลังนี้
แล้วญาติของเมย์ รู้ไหมว่าเขากำลังทำให้เมย์เดือดร้อน คนอื่นเขามองว่าเมย์เป็นปีศาจเพราะเมย์เลี้ยงฆาตกรไว้ ถ้ามันมีสมองขนาดนั้นนี่ ทำไมมันต้องทำให้เมย์เจอแต่เรื่องเลวร้ายพวกนี้ด้วย
ก็เพราะว่าเมย์ทำผิดก่อนไง ทางที่คุณเขาห้ามเมย์แล้ว แต่เมย์ก็ไปแย่งสามีคนอื่นเขามา ทำให้ครอบครัวเขาแตกแยก เมย์ทำเรื่องเลวร้ายก่อนกลับมาถึงไม่ย้อนกลับมาหาเมย์ เมย์ก็ต้องยอมรับผลมันให้ได้
ไปกันใหญ่แล้วเมย์ เมย์จะเอาทุกเรื่องมาเป็นความผิดของตัวเองไม่ได้นะ
แล้วที่เราอยู่ด้วยกันตอนนี้มันถูกต้องหรือเปล่าล่ะ ตอบเมย์มาสิคะว่ามันถูกต้องไหม
เมย์ เมย์ เมย์
เมย์ไม่ขอคุยแล้วค่ะเมย์เหนื่อย เมย์เพิ่งรู้ว่าแม่ตายเพราะโดนฆ่า รู้ว่ามีอีกคนที่ร่วมมือกับนางอนงฆ่าแม่อย่างลอยนวลอยู่อะ แล้วไหนจะเรื่องนี้หนาต้องมาตายเพราะแม่อีก ชน ชนรู้ไหมว่าแม่อึดอัดมากแค่ไหน แม่เกลียดตัวเองที่แม่ต้องมาเจอเรื่องอะไรแบบนี้ และสิ่งที่เมย์เกลียดที่สุด คือการที่ทุกคนบังคับให้เมย์ทำในสิ่งที่เมย์ไม่อยากทำ ทำไมคนที่บอกว่ารักเมย์ ถึงไม่เข้าใจอะไรเลย
ผมขอโทษ ผมขอโทษนะเมย์
เหนื่อยอะชน เหนื่อยอะ
บัคกะบูอินเตอร์